เงื่อนไขนะครับของกองทุน ที่ชื่อว่า Thailand ESG Fund หรือว่า TESG นะครับ ก็ชื่อภาษาไทยเขาเรียกว่ากองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนนะครับชื่อก็ระบุตามนี้เลยนะครับ ESG นะครับ แล้วก็ เงื่อนไขในการลงทุนนะครับก็ซื้อได้สูงสุดนะครับใช้ลดหย่อนภาษีเนี่ย จะต้องไม่เกิน 30% นะครับของเงินได้ที่ต้องเสียภาษีนะครับก็ 30% นะครับแต่ว่าถ้า 30% นั้นนะมันจะต้องไม่เกิน 100,000 บาทนะครับสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทแล้วก็ เงื่อนไขวงเงินลดหย่อนเนี่ยแยกออกมานะครับจาก กองทุนรวม เพื่อการลดหย่อนภาษีอื่นๆในหมวดเกษียณไม่ว่าจะเป็น RMF SSF นะครับหรือว่า Provident Fund นะครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็แยกออกมาอันนั้นรวมกัน 500,000 รวมกับประกันแบบบำนาญอะไรอันนั้นแยกไปก้อนหนึ่งนะครับก้อนนั้นรวมกันไม่เกิน 500,000 แต่ว่าก้อนนี้เป็นก้อนใหม่นะครับแยกออกมาเลยนะครับแล้วก็ ปีที่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ วันที่ครม.มีมติเลยเขาใช้คำนี้เลยครับแต่แน่นอน วันที่ครม.มีมติปุ๊บก็บลจ.คงยังไม่ได้ตั้งกันนะครับก็น่าจะเป็นช่วงเดือนธันวานั่นแหละนะครับปีนี้นะครับ2566 ลากยาวไป10ปีนะครับจนถึงปี 2575 นะครับก็ใช้สิทธิ์กัน ยาวเลย10ปีหลังจากนั้นปี75เดี๋ยวก็มาว่ากันนะครับใครเป็นรัฐบาลจะต่อหรือไม่ต่อจะปรับเงื่อนไขจะเปลี่ยนเวลาการถือครองยังไงก็เดี๋ยวว่ากันแต่ว่า10ปีนะครับจากปีนี้ไปจนถึง 2575 เราสามารถใช้สิทธิ์ในการซื้อกองทุนนี้เพื่อลดหย่อนภาษีได้นะครับ ทีนี้หลักทรัพย์ที่ลงทุนได้เนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับเป็น Thailand Thailand ESG Fund ตามที่ทางคณะรัฐมนตรีนะครับระบุมาเลยพออนุมัติแล้วเนี่ยก็บอกว่าเป็นหลักทรัพย์ ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับในประเทศไทยเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าตราสารหนี้ก็ตามนะครับก็จะแตกต่างจากกองทุน RMF ซึ่งลงทุนอะไรก็ได้นะครับแล้วก็แตกต่างจากกองทุน SSF หรือว่ากองทุนรวมเพื่อการออมเนี่ยซึ่งลงอะไรก็ได้แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปตอน LTF นะครับที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยจริงๆเงื่อนไขของ LTF เนี่ยระบุว่าสามารถลงทุน ในหุ้นไทยนะครับต้องไม่น้อยกว่า 65% อื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้ระบุไว้ถ้าใครจำได้ในช่วงปีท้ายๆของ LTF เนี่ยมันจะมีกองทุน ที่ ไปลงทุนใน ต่างประเทศด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่ของบลจ.ทิสโก้นะเป็นบลจ.อื่นก็แต่ว่ากองเนี้ย TESG Thailand ESG Fund เนี่ยจำกัดไว้เลยนะครับว่าต้องเป็นหลักทรัพย์ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับหุ้นเนี่ยก็ต้องเป็นหุ้น ESG นะครับที่อยู่ในบัญชีรายชื่อหุ้นยั่งยืน นะครับแล้วก็ ตราสารหนี้ก็ต้องเป็นตราสารหนี้ ออกมาเพื่อ ESG ด้วยนะครับเรียกว่าทั้งตราสารหนี้แล้วก็หุ้นเนี่ยต้องเป็น ESG ล้วนๆเลยนะครับก็เป็นกองทุนที่ เรียกว่าส่งเสริมการลงทุนในระยะยาวนะครับแล้วก็จุดประสงค์ที่เขาบอกกันก็คือเรื่องของการที่ทำให้บริษัทจดทะเบียนต่างๆในไทยเนี่ยมุ่งเน้นนะครับเปลี่ยนตัวเองมาเป็น ESG มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือกองทุนใหม่ที่เรา ต่อไปนี้จะต้องทำความรู้จักกันแล้วนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ลงทุนแบบนี้กันมานานนะครับก่อนหน้านี้ลง RMF อย่างเดียวลง SSF บ้างตอนนี้ก็เป็นกองใหม่ล่าสุดนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Thailand ESG Fund นะครับกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนนะครับสูงสุด 30% ซื้อได้นะครับไม่เกิน 30% ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษีสูงสุด 100,000 บาทนะครับ ปีนี้ได้เลยนะครับซื้อปีไหนก็ลดภาษีไปปีนั้นนะครับแล้วก็แยกออกจากวงเงิน 500,000 ที่เป็นหมวดเพื่อการเกษียณครับ RMF Provident Fund นะครับ ประกันแบบนั้นแยกออกไปอันนี้เป็นวงเงินใหม่เลยนะครับอันนี้คือเงื่อนไขของมันนะครับทีนี้เรามาทบทวนดูความ แตกต่างนะครับของกองทุน LTF SSF แล้วก็ RMF นะครับลดหย่อนภาษีตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปเนี่ย LTF เนี่ยได้แค่ 15% นะครับ เรื่องของ SSF กับ RMF ก็ 30% เหมือนกันนะครับเปลี่ยนมาในช่วงหลังเมื่อก่อน RMF ก็ได้แค่ 15% นะครับลดหย่อนสูงสุดในตอนนั้นเนี่ย LTF ได้ถึง 500,000 นะครับ SSF ได้ 200,000 นะครับ RMF ได้ 500,000 แต่อย่างที่บอก SSF กับ RMF เนี่ยเป็นวงเงินเดียวกันนะครับ ThaiESG เนี่ยเป็นวงเงินใหม่เลย 100,000 บาทนะครับตัว SSF กับ RMF ตอนนี้ต้องไปรวมกับProvident Fund นะครับกบข.ประกันแบบบำนาญนะครับหมวดเกษียณอื่นๆเนี่ยรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ ระยะเวลาลงทุนของ LTF ตอนนั้นย้อนกลับไปนะครับก็ เป็น 7 ปีปฏิทินนะครับตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมาก่อนหน้านั้นก็เป็น 5 ปีปฏิทินนะครับ SSF เนี่ยเป็น 10 ปีนะครับ แต่เป็น 10 ปีบริบูรณ์นะครับวัน ชนวันเดือนชนเดือนปีชนปีนับจากวันที่ซื้อนะครับส่วน RMF ก็ลงทุนต่อเนื่องนะครับ5ปีขึ้นไปต่อเนื่องไปจนถึงอายุ 55 ถึงจะสามารถขายได้โดยไม่ผิดเงื่อนไขนะครับส่วน ESG เนี่ยเงื่อนไขของมันก็คือลงทุน 8 ปีนะครับนับจากวันที่ซื้อนะครับเป็น 8 ปีบริบูรณ์นะครับ วันชนวันเดือนชนเดือนปีชนปีเช่นเดียวกันก็ถือว่า สั้นกว่า SSF นะครับแล้วก็ยาวกว่า LTF นิดหน่อยนะครับ LTF เนี่ย7ปีปฏิทินอันนี้8ปีบริบูรณ์นะครับก็ขยับปีที่ถือครองขึ้นมาเล็กน้อยนะครับปีที่ใช้สิทธิลดหย่อนภาษี LTF นี่สิ้นสุดไปแล้วนะครับปี62นะครับ SSF เนี่ยปีหน้านะครับเป็นปีสุดท้ายที่เราจะสามารถ ซื้อลงทุนกันได้นะครับ2567นะครับเราซื้อกันมาตั้งแต่63นะบางคนยังไม่เคยซื้อ ลืมไปแล้วนะปีหน้าซื้อปีสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ RMF ก็ยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับส่วน ตัวของ RMF เงื่อนไขใหม่นะเริ่มปี2563นะครับจากนั้นก็ยาวไปเลยก่อนหน้านี้ก็ซื้อได้ 15% ตอนนี้ซื้อได้30นะครับ แล้วก็ตัว ESG อย่างที่บอกซื้อถึงปี2575นะครับยาวเลย10ปีนะครับหลักทรัพย์ที่ลงทุนตอน LTF เนี่ยหุ้นไทย 65% นะครับอย่างน้อยนะ SSF กับ RMF ลงทุนอะไรก็ได้ส่วน ESG ก็อย่างที่บอกนะครับในประเทศเท่านั้นแล้วก็หุ้นกับตราสารหนี้ก็ต้องเป็นหุ้น ESG ตราสารหนี้ ESG นะครับจำนวนซื้อขั้นต่ำก็เดี๋ยวนี้ไม่มีเงื่อนไขนั้นแล้วนะครับเอาออกหมดแล้ว RMF เมื่อก่อนก็ซื้อ 3% หรือว่า 5,000 เดี๋ยวนี้ก็เอาออกไปหมดแล้วนะครับนี่คือเงื่อนไขของ ทั้งกองทุน SSF RMF ที่ยังมีอยู่ LTF ในอดีตแล้วก็กองทุน ThaiESG ที่กำลังจะออกนะครับก็ผมก็เป็นตัวแทนบจ.ทิสโก้ประกาศว่าเราออกแน่นอนนะครับคุณผู้ชมที่รอ ซื้อกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ Thailand ESG Fund แล้วเชื่อมั่นในฝีมือของบจ.ทิสโก้มันจะเป็นการเลือกหุ้นนะครับหุ้นไทยหรือว่าเลือกตราสารหนี้ที่มีคุณภาพเองเนี่ยนะครับก็รอซื้อได้เลยในช่วงเดือนธันวาคม เราน่าจะมีการออกไม่น่าจะสินะครับเราออกมาแน่นอนครับเรารอดูกันฝากคุณผู้ชมกด Subscribe ไว้ด้วยนะเดี๋ยวมีกองออกมาผมคงได้มาไลฟ์รอบหนึ่งว่านโยบายการลงทุนเป็นอย่างไรกองทุนนี้ลงทุนในอะไรบ้างนะครับแต่ว่า ถ้าย้อนกลับไปในอดีตก็แสดงให้คุณผู้ชมมั่นใจในการเลือกหุ้นของบจ.ทิสโก้นะครับเราการันตีด้วยรางวัล บริษัทจัดการกองทุนยอดเยี่ยมนะครับประเภทการลงทุนหุ้นภายในประเทศนะจาก Morningstar เนี่ย2ปีซ้อนนะครับในปี 2022 แล้วก็ปี 2023 นะครับแล้วก็